ล้ำสัมผัสได้จริงที่สุดแห่งความดื่มด่ำจากเมนูช็อกโกแลตก็คือเขาเปิดตัวรสชาติใหม่2รสชาตินะคะเป็นช็อกโกแลตทั้ง2รสชาติก็คือช็อกโกแลตบราวนี่แล้วก็ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ค่ะแล้วซึ่งช็อกโกแลตเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ นี่
นำเข้ามาจากเบลเยียมเลยค่ะ
ค่ะ นะคะอ่ะไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ
อยู่กันนานค่ะไม่เป็นไรค่ะเรามี schedule ตรงนี้อีกเยอะเลยค่ะไม่ต้องห่วงค่ะนักข่าวทุกท่านการเริ่มคนใหม่ของเราญาญ่ารู้สึกยังไงคะที่ได้มา
ไม่เคยเป็น Queen of อะไรมาสักอะไรเลยค่ะในชีวิตนี้ก็ รู้สึกดีมากค่ะได้เป็น Queen of Magnum เพราะว่าจริงๆแล้ว แอบปลื้มผลงานของ Magnum มาตลอดนะคะเพราะว่าหนังโฆษณาเขาดูดีแล้วก็เห็น
แต่ว่าผมอยู่ข้างญาญ่านี่ดูเหงื่อดิ
ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ รู้ใจจังเลยนะคะ
แล้วเมื่อไหร่จะอนุมัติตำแหน่ง คนรู้ใจให้ผมสักทีล่ะ
อย่าบอกวันนี้นะอย่าบอกวันนี้นะอย่าบอกวันนี้นะ
ญาญ่า มาลองคบกับผมดูไหม
Brownie boy เพื่อน message มาค่ะ ยาวเลย อุ้ยช็อกโกแลตบราวนี่
ญาญ่า คือ ผมคิดเรื่องนี้มาสักพักแล้วนะ
น่ารักอ่ะ อุ๊ย
ผมคิดว่าเราสองคนควรจะลอง
ลองคบกันดูใช่ไหมคะ ตื้นตัน ขอไปร้องไห้ในห้องน้ำก่อนนะคะ
ทุกปัญหามีทางออก ถ้าเรามีสติและเหตุผล ช็อกโกแลตจานใครอร่อยกว่ากัน ก็เลือกคนนั่นแหละ เป๊ะ อร่อยทั้งคู่
แหมแล้วเราจะเธอจะเลือกใครนะเราจะต้องดูต่อไปติดตามต่อไป
ใช่ มีภาคสองมีภาค
ว่าแต่ว่า
ก็เป็นการเปิดตัวรสชาติใหม่สำหรับใครที่ชอบกินนะคะก็มีน้องญาญ่าเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ไปเพิ่มด้วยเพราะว่าคุณอนันดาเนี่ยก็เป็นพรีเซนเตอ่ร์อยู่แล้ว
อืม ใช ใช่คุณอะไรกับชมพู่อารยาใช่ไหม
ใช่ค่ะทักทายพี่อ้อมกันด้วยนะคะลงไปถึง